9 นิสัยที่ทำให้คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากขึ้น ข้อ 1 อย่าใช้มุมมองของตัวเองตัดสินคนอื่น ข้อ 2 ทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองเมื่อได้อยู่กับคุณ ข้อ 3 ตั้งใจรับฟังเขามากกว่าพูด ข้อ 4 จำชื่ออีกฝ่าย และเรียกชื่ออีกฝ่ายเวลาพูดคุย ข้อ 5 ขอให้อีกฝ่ายช่วยเหลือเรา จะช่วยลดกำแพงที่เขาตั้งลง ข้อ 6 แลกเปลี่ยนเรื่องราวพิเศษกับฝ่ายตรงข้าม ข้อ 7 อย่าพูดโอ้อวดเรื่องของตัวเอง เพราะไม่มีใครชอบ ข้อ 8 รับปากใครต้องทำตามสิ่งที่พูด ข้อ 9 แชร์สิ่งที่แสดงตัวตนของคุณ และนี่คือ 9 นิสัยที่ทำให้คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากขึ้น